ดูแลไม่ยากเย็นเลยครับ ช่างไทยก็เก่งมากซะด้วยนะครับ อะไรขาดตัวไหนกริ้งเดียวนะครับ ไม่ว่ายี่ห้อไหนนะหาได้ครบเลยแหละ ดูจากรูปแบบนี้นะครับ ก็เรียกว่ามองไม่เห็นริ้วรอยกันเลยทีเดียวนะ สีสันก็ยังเงางาม แต่ก็นั่นแหละครับ รถมันมีอายุอานามนะ เราจะไปประเมินสภาพมัน 100% ขนาดนั้นก็ไม่ได้นะครับ ถ้าดูตัวจริงแล้ว มันยังมีริ้วมีรอยบ้างนิดๆหน่อยๆ ผมก็ถือว่าเป็นรถที่น่าสนใจมากๆแล้วนะ มันเป็นรถที่ มองครั้งแรกแล้วรู้สึกสะดุดตานะ แล้วมันก็ทำให้เกิดความน่าสนใจนี่เขาเรียกว่ามันมีออร่าใช่ไหมเนี่ย เจ้ารถคันนี้นี่มันให้ความรู้สึกว่า ถ้าจะต้องตัดสินใจเลือก รถสักคันหนึ่งคันนี้จะอยู่ในอันดับต้นๆที่ อยู่ใน ความสนใจเลยนะครับ สภาพดีทั้งภายนอกภายในเลยนะครับ ภายนอกนี่เท่าที่เห็นนี่ก็เรียกว่า ไม่ต้องไปเก็บงานอะไรเลยนะ ส่วนภายในก็สะอาดเรียบร้อยดีมากๆนะครับ ริ้วรอยความเสื่อมโทรมของอายุการใช้งานรถก็ ถือว่าน้อยมากๆ สินค้าดีๆจาก Facebook Marketplace มีมาให้ท่านเลือกชมได้ทุกๆเวลาที่ท่านต้องการนะครับ กดซับ กดไลค์และกดแชร์ไว้เลยครับ สภาพแบบนี้นะ ทั้งดูดีแล้วก็ภูมิฐานนะ ใช้ติดต่องานก็ได้นะครับ เลิกงานก็แวะเที่ยวพักผ่อน วันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ออกวิ่งไปท่องเที่ยวได้ไกลๆ ไม่คุ้มจะไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ